เดี๋ยวความหมายจะเปลี่ยน หนูร้องเพลงนี้บ่อยมากในไลฟ์ทุกคนน่าจะเคยฟัง หนูชอบมาก
กินคนเดียวเดินคนเดียวฉันคนเดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะไกลไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงความอ้างว้างเหมือนมันเริ่มก่อกิน หัวใจ นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เพ้อแค่ลำพังฉันต้องกลายเป็นเหมือนกับคนขาดคนคอยให้โซให้แอบอิง หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอทั้งหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ มันเต้นรัวฉันไม่กลัวไม่ว่าเจอเรื่องอะไรฉันเพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ เพราะว่าหากมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอทั้งหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ โอ้ยหายใจไม่ทัน ทุกคนช่วยร้องเร็วช่วยร้องเร็ว มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจเพราะฉันมีแค่เธอ Yours ever เอ๊ เอ๊ ขอดื่มน้ำเลยนะคะ โคตรพิเศษ เพลงนี้หนูชอบมาก ทำฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า เธอคือพรุ่งนี้ที่ฉันรอ แววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวายไม่ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย พิเศษไหมคะ ฉันเลือกที่จะเก็บแทนที่จะพูดออกไปฉันเลือกที่จะปิดดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปความจริงที่ซ่อนอยู่ รู้ไหมยากเท่าไร ที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียว ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร ก็ไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ แปลว่าอะไร รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ เพลงต่อไปเพลงที่หนูชอบมากชื่อว่าฟ้านะคะ อ๋อหนูชอบทุกเพลงใช่เพลงที่หนูเลือกมาหนูชอบทุกเพลง ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้ก็แบบวันพิเศษแล้วก็ต้องเลือกเพลงแบบว่าที่เราชอบ แต่เพลงนี้ชอบมาก อันนี้แบบมาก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 
พบกันในวัน ในที่ฟ้ามองเห็นใจเราเหลือแค่เราสองที่มองตากัน ได้พบเธออีกครั้ง และในวันนี้เธอก็เหมือนเดิมยังเป็นรอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามอง อย่าฟังแค่คำว่าเรา ไม่ใช่ อย่าได้หายไปเลยได้ไหมคนดี เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคนและลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ช่วงวินาทีที่ใช้หัวใจบันทึกเรื่องราวและฝากไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า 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 ในวัน ทุกคนต้องช่วยหนูร้อง ในวันที่ฟ้านั้นเห็นใจเราเหลือแค่เราสองที่มองตากัน ได้พบเธออีกครั้ง และในวันนี้เธอก็เหมือนเดิมยังเป็นรอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามอง อย่าฟังแค่คำว่า เรา ไม่ใช่ อย่าได้หายไปเลยได้ไหมคนดี เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ได้มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ช่วงวินาทีที่ใช้หัวใจบันทึกเรื่องราวและฝากไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า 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 ค่ะ